สวัสดีครับโค้ชแมนนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำท่าออกกำลังกายนะครับที่มีชื่อว่า Dumbbell Shoulder Press นะครับผม อ่ะโอเคครับทีนี้นะครับสำหรับท่า Dumbbell Shoulder Press นะครับผมท่าเนี้ยนะครับก็จะเป็นท่าที่เอาไว้สำหรับการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ของเรานะครับให้มีความแข็งแรงแล้วก็มีความกลมสวยมากยิ่งขึ้นเนาะสำหรับท่านี้นะครับเราก็ใช้อุปกรณ์นะครับเป็นดัมเบลใช่ไหมครับทีนี้วิธีการเซตท่าก่อนนะครับก็คือจะให้เรานะครับทำการยืนตัวตรงนะครับแล้วก็ทำการยกดัมเบลขึ้นมานะครับไว้ตรงหัวไหล่นะครับจุดสำคัญนะครับก็คือจะให้เราเนี่ยนะครับทำการวางมือแล้วก็ดัมเบลนะครับให้อยู่ตรงบริเวณตำแหน่งหัวไหล่พอดีนะครับก็คือมือของเราเนี่ยจะไม่ได้ไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำมือไปข้างหน้าอย่างนี้แล้วถ้าเกิดน้ำหนักเนี่ยนะครับมันหนักมากจนเกินไปนะครับดัมเบลเนี่ยมันก็จะตกลงพื้นได้นะครับดังนั้นพยายามนะครับทำการยกแขนขึ้นมาให้ดัมเบลนะครับอยู่ที่ตำแหน่งหัวไหล่พอดีนะครับจากนั้นนะครับ step การเล่นนะครับจะมีได้สองแบบก็คืออ่าแบบหุบศอกอย่างนี้กับแบบกางศอกอย่างนี้นะครับทั้งสองอย่างเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการหุบศอกหรือว่ากางศอกนะครับสำคัญก็คือให้เรานะครับวางดัมเบลไว้ที่หัวไหล่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบหุบศอกหรือว่ากางศอกก็ตามนะครับส่วนลำตัวนะครับพยายามเกร็งนะครับเกร็งสะโพกเกร็งท้องนะครับให้ตรงไว้เสมออย่าให้หลังแอ่นขึ้นมาอย่างนี้ นะครับผมอ่าตัวตรงไว้เสมอนะครับอ่าจากนั้นนะครับเมื่อเราทำการปึ๊บยกดัมเบลขึ้นมาแล้วนะครับมาวางไว้ที่หัวไหล่ใช่ไหมนะครับเกร็งขาเกร็งสะโพกเกร็งท้องนะครับตัวตรงปุ๊บนะครับแล้วเราก็ทำการดันน้ำหนักนะครับขึ้นไปเหนือศีรษะนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ลงมาที่เดิม นะครับดันใหม่สุดแขนปึ๊บ แล้วก็ลงมาที่เดิม นะครับ อ่า ดันขึ้นไปสุดแขนปึ๊บตัวตรง แล้วก็แขนลงมาที่เดิม นะครับถ้าเป็นแบบกางศอกนะครับอ่าแล้วก็กางศอกใช่ไหมอย่างนี้นะครับแต่ว่าดัมเบลเนี่ยยังอยู่ที่หัวไหล่อยู่นะครับแล้วเราก็ดันขึ้นไปปึ๊บแขนตรง นะครับลงมาที่เดิมปึ๊บดันขึ้นไปแขนตรง ลงมาที่เดิม นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นการทำท่า Dumbbell Shoulder Press นะครับผม